เลหลังอีกแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มหาจี้ Dark นะในวันนี้นะครับก็มีจี้ Dark เลหลังนะครับ มีหมวกอาร์คชิลเวอร์ชัน Dark นะบัตรเชิญหลุมดำเวอร์ชัน Dark นะครับไพ่ทะโลกระต่ายน่ารักเวอร์ชัน Dark นะ โดนก๊อปปี้แม่เหล็กเวอร์ชัน Dark อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดหรือแป้นสปริงเวอร์ชัน Dark นะครับ แล้วนะครับแล้วยังมีจี้ เลหลังอีกนะครับมีเลหลังอีก <laughs> มีโดรนบอดี้การ์ด หุ่นไล่กานะเวอร์ชัน Dark นะครับโดรนพิทักษ์ Victory เวอร์ชัน Dark นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy เวอร์ชัน Dark รองเท้านินจาเวอร์ชัน Dark นะครับแล้วก็ ลูกบอลสีทองในตำนานเวอร์ชัน Dark นะใครที่ ขาดจี้อะไรหรืออยากจะได้จี้อะไรก็ไปตามเลยนะครับผมเนี่ยอยากจะได้หมวกอาร์คชิลนะเพราะ ID เนี้ยยังไม่มีหมวกอาร์คชิลไปเราไปสุ่มกันนะครับผมมีเพชรอยู่ 9,600 นะดูซิว่า 9,600 ผมนี่จะปิดได้ไหม มาสุ่มเลยนะ ดอกแรก <laughs> ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีอะไร หน่วงไหมเนี่ย เอ้ย ยังไงลืมดูเลยว่ามันได้หาอะไรมั่งแต่คิดว่าน่าจะให้หา A บวก2อัน แล้วก็ A 3อันน่ะ ใช่ไหม มันน่าจะอย่างนั้นแหละเดี๋ยวค่อยไปดูนะสุ่มไปก่อน เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมันเงียบอย่างนี้ลูกเฮ้ย 9,600 ใช่ไหม โอ้ผ่านไปแล้ว400กับ500นะครับ ยังไม่ได้ A บวกเลยแม้แต่ A ยังไม่ออกเลยเนี่ย A มาแล้วชิ้นหนึ่ง ผมเปิด ของฟรีได้มาชิ้นหนึ่งมั่ง A เนี่ย ยังไงเนี่ย A บวกอยู่ไหนลูก บอกเลยนะครับยากแน่นอน อีเวนต์จีดาร์กนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ล่มจมกันได้เลยนะครับ ใครที่เพชรน้อยๆอ่ะก็ ใช้เพชรระมัดระวังด้วยนะเผื่อนะครับเผื่อวันที่24อาจจะมีการ์ดใหม่อย่างแจวอนเข้ามาก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ยังไงก็ <laughs> ระมัดระวังการใช้เพชรด้วยนะ แต่ถ้ายังไม่มีจี้ ในเนี้ยอย่างเช่นหมวกอาร์คชิลเนี่ยถ้ายังไม่มีจัดเลยครับจี้นี้ดีครับจี้นี้ดี ยังไงยังไงยังไง เฮ้ย ผ่านเมื่อไหร่เนี่ย ประมาณ800นะครับประมาณ800ยังไม่ได้บวกเลยนะ800ไปต่อนะครับไปต่อ ยังนะครับยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ เฮ้อ ยังไงเพื่อนเดี๋ยวหมุนนานดิ วัตถุดิบก็ออกยากนะหมุนนานอีก เดี๋ยวเราก็หัวร้อนเนี่ย เฮ้ยมันเงียบ โอ้เอบวกไม่ออกเลยทุกคนผ่านไปประมาณ พันนิดๆแล้ว ยังไงเนี่ย โอ้เกมหน่วงอ่ะทุกคน เปลี่ยนภาษาไหม ภา <laughs> ษาไทยน่าจะไม่รุ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเนี่ย มาแล้วใช่ไหมมาแล้วอันแรกนะโอ้โหพันเท่าไหร่วะเนี่ย1,300มั้ง 1,300ได้บวกมาชิ้นหนึ่งน้ำตาจะไหลว่ะ ไม่ชิ้นที่สองยังไม่มานะครับยังไม่มาไอ้บวกนี้น่าจะหา8ชิ้น ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับเดี๋ยวค่อยไปดู ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะประมาณ 1,200 1,300นะ ได้บวกมาชิ้นหนึ่งได้ A มา2ชิ้น สุดยอดทุกคน ยังไงเนี่ยยังไงโอ้โหเงียบกิ๊บ ป่าช้างเรียกพี่อ่ะ มาไหมมาในของไอเนี้ย ของแถมไหมคะแนนลัคกี้เนี่ยนะ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้ย มาไหมไม่มานะครับ กลิบ นะ ผ่านไปแล้วประมาณ 1,400นะ 1,400เฮ้ยต้องมาแล้วมั้งต้องมาแล้วโอ้โหไม่มานะครับไม่มาแสงขึ้นก็ได้ลุ้นเลยนะเฮ้ยแสงขึ้นอีกแล้วมาไหมอันที่สองมาแล้วอันที่สองมาแล้วขาดอีกหกนะ แสงไม่ขึ้นนะ <laughs> แม้แต่เอก็ยังออกยากเลยทุกคน ผมว่าต้องมีใครได้รับบาดเจ็บแน่แหละอีเวนต์เนี่ย มาไหมที่อันที่3ยังไม่มานะยังไม่มา หมุนก็หมุนนาน วัตถุดิบก็ออกยาก แม่ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหายไปนานเพื่อน โอ้ยไม่ได้เลยด้วยนะ แม่ กดสุ่มไว้แล้วก็ไปปากซอยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินเตี๋ยวเสร็จกลับมายังทันเลยเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร เฮ้ย <laughs> โธ่หมุนนานไปไหนเนี่ย เปลี่ยนภาษาไหม มาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ยโอ้โหมันจะเปลี่ยนภาษาไม่เปลี่ยนละ3แล้วทุกคน3แล้วแต่ว่าหมุนช้าหน่อยนะ3แล้ว3แล้ว กำลังมาเราต้องรีบสุ่ม สกัดดาวรุ่งเหรอเอ้ยสีโอ้ยสีเลยว่ะสีแล้วนะครับสีแล้วไม่เป็นไรหน่วงได้งั้นนะถ้าออกดีอะวัตถุดิบอะ ถ้าหน่วงเนี่ยพี่ให้อภัย <laughs> ถ้าหน่วงแล้วไม่ออกโกรธเลยนะ เอนะครับ ยังไงเงียบกริบ ต้องมาแล้วมั้งต้องมาแล้วโอ้ไม่มาว่ะ มาไหมล่ะไม่มานะครับไม่มาตอนนี้ผ่านเท่าไหร่เนี่ย 2,500 แล้วทุกคน 2,500 ได้ A บวกมา4อันเฮ้ยใช้ได้อยู่นะ หายแล้วมั้ง6ไปละไม่6นะ ถ้า6ก็เช็ดแล้วแหมยังจะเล่นยังจะเล่น6อะไรต้อง5ดีว่ะ <laughs> มันต้องชิ้นที่5นะผมนับเลขเกิน โกงตัวเองแล้ว ชิ้นที่5ชิ้นที่5 A บวกอยู่ไหน ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรเอ้ยเมาผม <laughs> ผมไม่ค่อยดีอะทุกคนเอ้ยไม่มีอะไร ยังไม่มานะยังไม่มานะชิ้นที่5นะครับชิ้นที่5ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ2,600นะครับ2,600ไป2,600 2,600แสงไม่ขึ้นไม่ได้ลุ้นนะ เต็มเหรอ ยัง เอ้ย <laughs> แสงไม่ขึ้นนะ โอ้โหแสงหายเลยว่ะ ไม่มีอะไรเต็มไปที่เก็บ ขายก่อน ขาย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  ปั๊บ ขายโอเค ช่องว่างอะไรเนี่ย170เดี๋ยวไปดูนะ ว่าได้เท่าไหร่แล้ว เฮ้ย A ออกยากเหรอ โอ้ A ออกยากนะ A บวกนี่ต้องหา8ชิ้นเพราะว่ามันใช้ S 4ชิ้นเนาะ ต้องหา A บวก8ชิ้นตอนเนี้ยได้บวกมาแล้ว4 A นี่ใช้4 3 12ขาดอีก8นะ A ขาด8ว้า เอาเรื่องเอาเรื่อง โห A ออกยากเฉยเลย ถ้าเกิดใครได้ A บวกเยอะๆเนี่ยแสดงว่ามันอวยนะ ใช่ไหม ถ้า A บวกครบก่อน A อ่ะ แสดงว่าเกมอวยนะครับ ยังไงยังไง โอ้โห <laughs> หน่วงดีจริงๆเลย หน่วงแล้ววัตถุดิบออกไหม ถ้าวัตถุดิบออกเนี่ยจะไม่บ่นหรอก หน่วงแล้วของไม่ออกเนี่ย เราหงุดหงิดนะ เอนะเอ เอาไว้ เออ้าวเอมาทีเลยทีนี้ ยังไงโอ้ย เอสเลยได้ไหม ไม่มีอะไรนะครับ ผ่านเท่าไหร่เนี่ย 3,000 3,300นะเฮ้ยต้องมาแล้วมั้งเนี่ยแสงมาขนาดเนี้ยต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้โห แสงมาขนาดนี้ไม่มาให้เราได้ไงวะ เอนะครับเอ แสงขึ้นลูกแสงขึ้นคือถ้าแสงขึ้นมันได้ลุ้นไงถ้าแสงไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ลุ้น โอ้โห เปิดในลัคกี้ก่อน ชิ้นที่5เงียบเลยนะครับชิ้นที่5ยังไม่มาเลยนะ <laughs> หายไปนานเลย เว้นวรรคนานมาก ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรงั้นแหละเอ้ย ไม่ออกเลยคะแนนลัคกี้ ยังวะมา ไม่มานะครับชิ้นที่5ยังเงียบ เอตามไปตามมาเอ นี่แหละกลับมาแซงนั่นแหละ แซง A บวกแล้ว โอ้โห สุดยอดไปเลยเพื่อน จะ 4,000 แล้วนะ เฮ้ยหายไปเลยทุกคน มันหายไปเลย เป็นไม่ได้ยังไงวะทิ้งช่วงนานนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาดีกว่าเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ เปิดคะแนนลัคกี้ก่อน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดนะ ไม่เอาอะไรเลยคะแนนลัคกี้ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดมาแล้วไปเราเดินทางกันต่อ ตอนนี้โดนไปประมาณ 4,000 นะ 4,000 นิดๆ 4,000 นิดได้มา4 อันนะ A บวก ยังไงเนี่ย มันหยุดนานเกินไปแล้วนะ ชิ้นที่5ค่าเนี่ย ยังนะครับยัง หยุดไว้ที่4 อันอยู่เหมือนเดิม เหมือนกันนะ ภาษาไทยหรือภาษาอินโดก็หน่วงเหมือนกันนะครับ โอ้โห แม้เอยังยากเลยทุกคนเฮ้ยมาปะวะ <laughs> โอ้ยแสงขึ้นแต่ชื่อไม่ขึ้น ชื่อขึ้นไหมเนี่ยชื่ออะไรวะตัวเนี้ยสโนว์ป่ะวะ จำชื่อดีตัวเองไม่ได้เนี่ย เงียบไปเลยเงียบไปเลย อย่าบอกนะว่า 9,000 ไม่ปิดเนี่ย มาไหมไม่มานะครับไม่มา โอ้ย กลิบเลยทุกคน โอ้ยเอส เฮ้อ มันหายไปเลยหายไปเลยเอบวก คะแนนลักกี้ก็ไม่ให้เลยนะ ใครที่เป็นสายสะสมของดาร์กเนี่ย บอกเลยมีเจ็บอ่ะ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร โอ้โห ตอนนี้ผ่านไปเลยละ 5,000 นะครับ 5,000 5,000 มาไหมเนี่ย โอ้โหยังเงียบอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวนะภาษาอินโดหนักกว่าภาษาไทยกันเนี่ย ปกติภาษาอินโดมันจะออกดีแต่วันนี้ไม่นะ โอ้โห มาแล้วโอ้นี่ MLD 14นะมาละ5แล้วทุกคน5ละ5ละ5ละโอ้ยน้ำตาจะไหล5แล้วขาดอีก3นะครับขาดอีก3ชื่อขึ้นไหมชื่อไม่ขึ้นนะ เอ้ยตกใจหมดนึกว่าชื่อขึ้น เฮ้ย <laughs> ยังไงโอ้ยชื่อไม่ขึ้นมั้งเนี่ยชื่อไม่ขึ้นนะชื่อไม่ขึ้นโอ้แสงขึ้นอย่างเยอะแต่ว่าชื่อไม่ขึ้นนะ ชื่อไม่ขึ้นอีกแล้ว ชื่อขึ้นไหมเนี่ย แมะไม่ขึ้นนะโอเอเลยเอสองอัน ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร อีก3อันเองเพื่อน โอ้โห <laughs> ชิ้นเดียวก็แย่แล้วนะเนี่ย ยังไงเอนะครับเอ ชื่อขึ้นไหม โอ้โหชื่อไม่ขึ้นน่ะ แกล้งชื่อขึ้นช้าหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> เฮ้อสุดยอดสุดยอดเพื่อน กริบเลย โอ้โหตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย 6,000 ทุกคน 6,000 ได้เอบวกมา5อัน เฉลี่ยแล้วเท่าไหร่วะเนี่ย อันละ 1,200 เหรอ อันละ 1,200 เหรอ 1,200 อีก3อันใช่ไหม2 3 3 6เฮ้ย 3,600 สุดท้ายหวังว่าจะได้บวก3อันนะ ถ้ามันเฉลี่ยอันละ 1,200 ไปต่อ ไอ้มาแล้วมาแล้วเหลือเท่าไหร่วะเหลือ2แล้ว เหลือ2แล้วตอนนี้6แล้วเนาะ มาเบิ้ลไหมล่ะไม่เบิ้ลนะไม่เบิ้ล ชื่อขึ้นป่ะชื่อไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ขายอีก2นะได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้ว เอ้ย <laughs> ชื่อขึ้นไหมเนี่ยไม่ขึ้นว่ะ จะหน่วงทำไมเนี่ย กำลังลุ้นมันหน่วงเฉย ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร อีก2อันเท่านั้น เพชรจะพอหรือเปล่า เฮ้ย อย่างเงียบสิลูก มันมาเป็นพักๆอ่ะ ชื่อขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ คือรอดูเลข14อย่างเดียวเลยเนี่ย เลข14ไม่มานะ เธอทำให้ฉัน เหมือนตอนเลข14ขึ้น รีบเอ้ยมาว่ะโอ้ยชื่อขึ้นไม่ทันชื่อขึ้นไม่ทันเอ้ย7แล้วขาดอีกชิ้นหนึ่ง ได้ลุ้นแล้ว เอาแค่ชิ้นเดียวนี่แหละ <laughs> โอ้ ชิ้นเดียวเกือบจะไม่ได้อ่ะ ต่อไปเนี่ยจี้เนี่ย เตรียมไว้เลย10,000ต่อจี้ คะแนนลัคกี้เฮ้ยให้เราเถอะสักอันหนึ่ง เหลือเพชรไว้ทำทุนมั่ง ไม่ให้เลยนะ เธอช่างใจร้ายเหลือเกิน ไปต่อ ชิ้นสุดท้ายนะครับชิ้นสุดท้ายขึ้นไหมเนี่ยชื่อแม่โอ้ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น ยังเงียบ เฮ้ย <laughs> ชื่อขึ้นไหมโอ้ชื่อไม่ขึ้นเลยเลข14ไม่ขึ้น แกล้งขึ้นช้าเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะ ไม่มีแสงไม่ได้ลุ้นเลย เอนี่ครบไปแล้วมั้งเนาะ เฮ้ยมาไปเพื่อนโอ้โหไม่มาไม่มา แสงไม่ขึ้นนะ เต็มเต็มเต็ม ตอนนี้โดนไปแล้วเนี่ย 7,000 นะครับ 7,000 7,000 นิด เอ เฮ้ยต้องมาแล้วแต่ชื่อไม่ขึ้นว่ะเฮ้ย <laughs> แสงขึ้นทั้ง3อัน แต่ชื่อไม่ขึ้นนะ เอโอ้ยอยากได้เอบวกกับเพื่อน เอา เต็มอีก เอโอเอมายกใหญ่นะครับเอมายกใหญ่ ไปขายก่อน ขายก่อน มัน <laughs> หน่วงได้ใจจริงๆเลย พัฒนานะเกมนะ8 ปีแล้ว ทำไมมัน <laughs> ห่วยกว่าเดิม ขาด1ชิ้นนะ A ครบไปแล้วนะครับ A ครบไปแล้ว ไปต่อ ยังมีความหวังอยู่เพชรยังพอมีอยู่ ชิ้นสุดท้ายลูก ชื่อขึ้นไหมแม่โอ้โหไม่ขึ้นนะไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้นไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ ไอ้เรียบร้อยชื่อมาแล้ว ปั๊บโอ้โห2อันเลยปะโอ้ยอันเดียวนะครับอันเดียวแม่ <laughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับปิดเพราะอะไรเนี่ย 7,300 เฮ้ยพอได้อยู่นะ ใช่เนาะพอได้อยู่พอได้อยู่อ่ะรับนะครับรับ ฟับ กดระวังนะกดระวัง กดระวัง วาบ วาบโอเค รับหมวกก่อนเลยนะครับรับหมวกก่อนเลยใครที่ยังไม่มีหมวกนะครับไม่มีหมวกเอาหมวกก่อนนะครับหมวกนี้ดีนะครับ ต่อมาถ้ามีหมวกแล้วก็ เลือกเนี่ยหลุมดำบัตรเชิญเมื่อกี้นี่หลุมดำบัตรเชิญน่าสนใจนะครับ จี้นี้ด้วยนี่จี้นี้เนี่ยเล่นกับไกอาเนี่ยโอ้แจ๋วเลยนะ3จี้แล้วเนี่ยอันนี้เล่นกับฮารายอง หรืออาจจะเป็นเกตงเกต้าในอนาคตนะจี้นี้ ส่วนอันนี้ไปเล่นกับไกอาเนาะส่วนหมวกอาร์คิวเนี่ยไปเล่นกับการ์ดที่ไม่มีหมวก ไม่มีพวกสร้างคุมป้องกันน่ะแจ๋วเลยนะ ส่วนอย่างอื่นปล่อยไว้ก่อน กันวิกใครยังไม่มีกันวิกเอากันวิกส่วนจี้นี้เอาไปเล่นกับคีมุนนะเนี่ยจี้เนี้ยไอ โดนบริการหุ่นเลกาเนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนี่เนี่ยจี้เนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ไอ แปนกับดักสายลับเนี่ย รองเท้านินจาก็เอาไปเล่นกับพิวนะส่วนไอ้จี้เนี้ยรองเท้าโล่นี่ก็ เอาไปเล่นกับพวกอนุบิสนะเล่นได้กับหลายการ์ดอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปแลก นี่นะครับจี้ของแถมเอาอะไรอะ อะไรที่ยังไม่มีอ่ะ เอาปืนขังคุกแล้วกันที่ยังไม่มีไป แลกได้กี่ครั้งวะเนี่ย5 ครั้งเหรออ่ะมา ไอ้แบนเหรอแบนที่เขาไม่ค่อยใช้กันนะ แบนอีกแล้ว แบน double นะแบนราชา double โลสเก็ตเอาเบิ้ลกันกระจายนะครับเบิ้ลกันกระจาย เออเฮ้อเบิ้ลกันรัวๆเอ้ย เบิ้ลกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะ หมุนนานอีก หมุนนานเนี่ยต้องได้ของดีแล้วใช่ไหม ต้องได้ของดีแล้วเบิ้ลกันกระจายนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ใครที่ทำก็ขอให้หมดได้น้อย ขอให้ ได้จี้ที่อยากได้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย